การเพาะพันธุ์และการอนุบาลปลาหลดโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดร้อยเอ็ด ลักษณะทั่วไป ปลาหลดเป็นปลาน้ำจืดอยู่ในวงศ์เดียวกันกับปลากระทิง แต่มีขนาดที่เล็กกว่า ลำตัวยาวเรียว แบนข้าง จะงอยปากเรียวแหลม ปลายปากยื่นยาวและสามารถเคลื่อนไหวหรือยืดหด ปลาหลดจะไม่มีครีบท้อง แต่จะมีจุดสีดำคล้ายดวงตาที่โคนครีบหลังประมาณ สามถึงห้า จุด ชื่อวิทยาศาสตร์ Macrognathus siamensis ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมติของคณะกรรมการระดับจังหวัดร้อยเอ็ดประกาศให้ปลาหลดเป็นปลาประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากปลาหลดเป็นปลาพื้นถิ่น เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดร้อยเอ็ด และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดร้อยเอ็ด สามารถเพาะพันธุ์ปลาหลดได้เป็นครั้งแรกของโลก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ลักษณะเพศ ปลาหลดเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ หนึ่ง ปีขึ้นไป ปลาเพศเมียมีลักษณะลำตัวอ้วนป้อมและโตกว่าเพศผู้ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์จะมีเยื่อวุ้นปกคลุมช่องเพศ ท้องจะอูมเป่งและนิ่ม ช่องเพศและติ่งเพศจะขยายตัวมีสีแดงเรื่อๆ ส่วนเพศผู้ถ้ากดตรงบริเวณท้องเบาๆจะมีน้ำเชื้อสีขาวไหลออกมา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดร้อยเอ็ด ทำการรวบรวมพันธุ์ปลาหลดจากเกษตรกรในพื้นที่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติในจังหวัด พ่อแม่พันธุ์ที่รวบรวมได้ขนาดความยาวเฉลี่ยที่ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร พ่อแม่พันธุ์ที่รวบรวมจากธรรมชาติมักจะตื่นตกใจง่าย เกิดความบอบช้ำส่งผลให้อัตราการตายระหว่างการเลี้ยงสูงมาก จึงต้องมีการดูแลเป็นพิเศษสำหรับอาหารเลี้ยงปลาหลดจะใช้เป็นไส้เดือนดินสับผสมกับอาหารกุ้งก้ามกรามปั้นเป็นก้อนแล้วให้ปลาหลดกินวันละหนึ่งครั้ง และอาจจะเสริมด้วยไรแดงหรือหนอนแดงสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ฝึกจนพ่อแม่พันธุ์ยอมรับอาหารที่ให้จนมีความสมบูรณ์เพศ ระยะเวลาในการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์จนมีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งถึงสาม เดือน จึงทำการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีความสมบูรณ์เพศมาเพาะพันธุ์ การเพาะพันธุ์ปลาหลดทางศูนย์ใช้วิธีการเพาะพันธุ์เลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งจะคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาที่มีความสมบูรณ์เพศ ขนาดน้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรัม อัตราการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ ในแม่พันธุ์ปลาหลดจะใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ในอัตราที่ สิบถึงยี่สิบ ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม ในส่วนของพ่อพันธุ์ปลาหลดจะใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ในอัตรา สิบ ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม การนำพ่อแม่พันธุ์ปลาหลดที่กระตุ้นฮอร์โมนแล้วลงบ่อเพาะพันธุ์ ในอัตราส่วนพ่อพันธุ์ต่อแม่พันธุ์ สองต่อหนึ่ง จะใช้เป็นปะการังเทียมให้แม่ปลาหลดเข้าไปวางไข่ขณะผสมพันธุ์ ลักษณะไข่ ไข่ปลาหลดเป็นไข่ติดวัตถุลักษณะกลมสีขาวอมเหลืองเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ฟักเป็นตัวภายใน สี่สิบถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส การผสมพันธุ์ของปลาหลด หลังจากกระตุ้นฮอร์โมนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม่ปลาหลดก็จะเริ่มวางไข่ เมื่อแม่ปลาหลดวางไข่จนหมดแล้ว สังเกตจากพ่อปลาจะหยุดกวนแม่ปลา ก็ให้แยกพ่อแม่พันธุ์ปลาออกมา แล้วนำฟางที่ใช้เป็นปะการังเทียมมาใส่ในบ่อเพาะฟัก ส่วนไข่ที่หล่นตามพื้นให้ใช้สายยางดูดออกมา แล้วนำมาโรยในแผงตะแกรงที่เตรียมไว้ในบ่อฟัก สำหรับการอนุบาลลูกปลาหลด ปลาหลดจะเริ่มกินอาหารเมื่ออายุ สามถึงสี่ วัน หลังจากฟักออกจากไข่ อาหารสำหรับลูกปลาหลดในระยะนี้จะใช้ไรแดงวันละ สองถึงสาม ครั้ง ในปริมาณที่มากพอในแต่ละมื้อ จนลูกปลาหลดมีอายุ สิบถึงสิบสี่ วัน จึงเริ่มให้หนอนแดงเสริมกับไรแดง การเปลี่ยนถ่ายน้ำ ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ จนลูกปลามีอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน ความยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้ว จึงนำไปเลี้ยงในบ่อดินหรือบ่อซีเมนต์ต่อไปค่ะ